เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driver ไอเพทุย <laughs> Roblox Driving Empire กันเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับก็มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมเออในการเอารถเข้ามานะครับผมอย่างที่ผมพูดไว้เลยอ่ะเออแต่ก่อนที่จะไปรับชมผมมาจุดพลุฉลอง <laughs> การอัปเดตนี้ดีกว่าครับผมอ่าเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครกด Subscribe แล้วให้เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ผมแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดครับผมเรียบร้อยครับเออเราจะเหลือสามวินี่หว่าห้าวิไหมวะเออมานี่เป็นการอัปเดตของ Koenigsegg นะครับผมหูยแบบ what the fuck มากแบบโคตรเฟี้ยวนะครับผมคืออัปเดตนี้แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือรถของเราเนี่ยโดนลบไปแล้วนะครับผม <laughs> จริงๆเนี่ยผมมีก็ก็สามคันนี้จริงๆผมมีแล้วนะส่วนคันนี้ก็เคยมีแต่ว่าขายไปนะครับผม <laughs> มันโดนลบไปสองสามรอบแล้วนะคือตอนที่มันโดนลบลบรอบแรกอ่ะคันอื่นหายหมดแต่ว่าพวกรถ limited อะไรจะจะยังอยู่นะครับผมอย่างเช่นพวก Agera อาร์ เอส อะไรพวกเนี้ยจะจะหายไปนะครับผมแล้วก็มันจะมี phase ที่สองก็คือ phase ที่เจเมล่าเข้ามานะครับผมเออแล้วทีนี้เนี่ยมันก็โดนลบไปอีกนะครับผมก็คือไปพร้อมกันหมดเลยสามคันแล้วทีนี้เนี่ยก็เรียบร้อยครับผมเข้ามาใหม่แล้วโดนลบไปครั้งล่าสุดก็คือหายไปหมดเลยนะครับผมเออรถ limited อะไรเนี่ยไฮด้านะครับผมหายเลยเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่า performance มันเนี่ยจะเป็นไงแต่แอบเห็น Jesko แล้วว่ามันแบบโอ้โหมันจี๊ดมากนะแต่ว่าค่าแต่งเนี่ยคือเอาง่ายคือเตรียมเตรียมตังไปสักประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ล้านนะประมาณนี้นะครับถึงจะแต่งมันแบบเต็มๆได้อะส่วนคันนี้ก็อยู่ใน car pack นะครับผมเป็น Agera อาร์ เอส นะครับอันนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้เนี่ยผมอยากได้นะผมจะมาแต่งเป็นเป็นเป็นสีเดิมที่ผมเคยแต่งไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับซึ่งก็คือตัวนารายานะครับที่ที่มีคนไทยเนี่ยไทยเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับผมอ่าส่วนนี้ก็นักเลงเกียร์เดียวครับผมเลเกล่านะครับ <laughs> เกียร์เดียวนะโคตรสุดนะครับผมอันนี้ก็รถรถบ้านครับรถครอบครัวครับสี่ที่นั่งนะครับผมเจเมล่าครับ <laughs> สี่ที่นั่งที่เร็วที่สุดนะครับผมอ่าและประตูเนี่ยคือโคตรใหญ่เลยนะทุกคนประตูเนี่ยคือ size scale เนี่ยประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ดูอีกทีนึงอันนี้ Jesko หรือว่า Jesko ที่ทุกคนรู้จักนั่นเองครับผมอ่าอันนี้ไม่ต้องสาธยายมากมายก็คือสุดนะครับผมเทพ <laughs> เทพเลยคันนั้นนะครับผมอ่าก็คือราคาเนี่ยสิบหกล้านนะครับค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับผมเอออ่าโอเคตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงกิจกรรมคริสต์มาสแล้วนะผมเออเราไม่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตนะครับเพราะว่าเราช้าเกินครับนี่ผม Agera อาร์ เอส นะครับผมปีสองพันสิบแปดนะครับผมก็มันจะอยู่ใน car pack แล้วครับผมราคาเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับโคตรแพงนี่นะผม สามพันห้าร้อย Robux นะครับผมโอ้โหอยากได้คืออยากได้จัดคันนี้นี่นะครับผมมาแล้วสตาร์ทให้ฟังครับนี่ หูย โอ้โหโคตรโหดโคตรเอาขอเบิ้ลหน่อยนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ หูย เสียงซัดเนี่ยรู้สึกจะเปลี่ยนไปด้วยนะ นี่ก็คืออ่าเสียงเบิ้ลนะครับผมนิ่มๆนิ่มๆนะครับผมอ่า จบแบบคันแรกนี่คือการเปิดของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับพากานี่เลยนะทุกคนเรียกได้ว่ามีความคล้ายนะครับผมเออนี่นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเลยดีไหมเออหรือว่าเป็นแค่คลิปอัปเดตเฉยๆแบบชิลๆไปก่อนไหมนะครับผมแบบ preview preview อะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหคันนี้ก็เจเมล่าลองเปิดให้ดูนี่ครับผมอย่างที่ผมบอกประตูโคตรใหญ่นะผมมันมันแอบคล้ายแบบก้ามปูอะนะครับ เนี่ยคือการเปิดประตูแบบเนี้ย Koenigsegg เขาจดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมเออถ้าแบรนด์ไหนไปทำตามเนี่ยไม่ได้นะเปิดประตูแบบเก้าสิบองศาเนี่ยแล้วก็ลอง start up ดูครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่แรงมากผมก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้านะครับผมเออเป็นไฮบริดด้วยนะมีไฟฟ้าผสมมาด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็นี่ Jesko นะครับผมโอ้โหคันนี้คือถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเฟี้ยวเงาะคือสีขาวคือสวยมากนะครับคันเนี้ยถ้าผมได้มาเนี่ยก็จะเอาเป็นสีขาวแล้วแต่ว่าไม่รู้จะอีกนานไหมเพราะมันแพงมากเลยคือสุดเกินนะครับดูเปิดเปิดอย่างนี้นะครับผมอ่าประตูเขาเปิดอย่างนี้มาตั้งหลายรุ่นแล้วนะตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยครับผม ซี ซี เอ็กซ์ ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยเลยโอเคครับผมต่อมานะฮะเลกเกล่านะครับผมโอ้โหคันนี้ก็สุดอยู่นะทุกคนอันนี้ผมผมคิดว่าตังผมเนี่ยน่าจะพอในการแต่งเต็มได้นะครับผมเออความสุดของคันนี้เนี่ยครับผมก็คือด่านแดกในเมื่อก่อนเนี่ยคันนี้คือโหดมากนะผมก็คือมันมันเหมือนใช้บั๊กอะไรสักอย่างที่แบบพอมาใส่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วมันจะแบบโคตรแรงนะครับแต่ไม่รู้ว่าคันเนี้ยมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะได้อยู่หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูในรีวิวเต็มอีกทีนึงครับผมรถพวกนี้ว่ามันจะโหดไหมแต่ว่ามันเป็นแบรนด์ hypercar นะครับผมซึ่งค่าแต่งมันเนี่ยหลายล้านนะอย่าง Jesko ค่าแต่งเนี่ยคร่าวๆเนี่ยได้ยินมาว่าเป็นสิบล้านเลยนะครับค่าแต่งเฉยๆนะก็สุดอยู่นะครับผมเออในการอัปเดตรอบนี้นะครับผมอ่าให้ผมขอดูสเปคเจเมล่าใหม่ซิว่าเป็นยังไงนะครับผมเออเผื่อแบบอยากซื้ออ๋อแรงกว่าด้วยแรงกว่าเลกเจล่าผม handling เจ็ดสิบนะครับโอ้โห handling เจ็ดสิบแล้วก็อันเนี้ยหกสี่ handling หกสี่แล้วก็มาดู Jesko ที่คันที่เราแบบสามารถซื้อมันได้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมก็ก็โอเคอยู่นะ handling เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากยังมีเยอะกว่านี้นะครับผมเออมันมันกองได้ไหมไม่ได้แล้วเหรอผมอยากกองให้มันแบบ handling สูงสุดมาอยู่ข้างหน้าไม่เป็นไรครับผมช่างมันฮะโอเคคลิปนี้ก็มา preview Koenigsegg ให้ดูกันดีกว่านะผมเออประมาณนี้ไว้ก่อนดีกว่านะผมเดี๋ยวรอดูรีวิวกันดีกว่าผมขอไปเก็บเงินเพิ่มหน่อยดีกว่านะครับผมเพราะว่าดูจากราคารถเนี่ยเงินเราไม่พอจริงๆนะครับ Jesko เนี่ยคือซื้อได้นะครับแต่ว่าแต่งไม่แต่งไม่พอนะครับผมส่วนสองคันเนี้ยเออสองคันเนี้ยผมว่าได้นะแต่งพออยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผมแแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับโบ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.